It's terrifying.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dizzy Game นะฮะวันนี้เราอยู่มายคราฟเอาชีวิตรอด สร้างหมู่บ้านกลางทะเลเหมือนเดิมเฮ้ย
อ้าวไม่ใช่เมืองเหรอ นี่จะเป็นเมืองอยู่แล้วนะ
ยังไม่เป็นเมืองเลย
<laughs> เมือง
จะเป็นเมืองได้ยังไงนี่มา
ก็เนี่ย
วันนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เราจะให้คนดูมาดูก่อน
เดี๋ยวหนูจะเป็นคนแนะนำเองนะคะ
อ่าอ่าอ่าพาทัวร์กันเลยพาทัวร์ไปเอา
อ่าจะเอาอะไรก่อน
อะไรก่อนก็ได้แต่เองพาไปเลย
อ่า งั้นเอาโรงพยาบาลก่อนละกัน
เออ
นี่คือโรงพยาบาลที่พี่ทัศน์สร้างตอนกลางคืน
ใช่ผมแอบสร้างอยู่คนเดียว
ใช่ หนูหลับอยู่ค่ะ
อ่ะไหนไหนพาเข้าไปดูซิ
นี่ อย่าเปิดประตูก่อนนะคะ คือนี่ อันนี้น่าจะเป็นที่คนเขาจะมาปรุงยาหรือทำมาหรือเอายาให้
สำหรับคุณหมอ
อืม แล้วตรงนี้ก็เป็นของคนไข้มั้ง
ใช่ อย่างแรกนอนก่อนเลย
นอนก่อน มา นอนคนละเตียง <laughs> เราเป็นคนไข้เราเจ็บป่วย
เอ้ย ไปไปไปที่ต่อไป
ไป อ่า ที่ต่อไปหนูเจ็บลิ้น
นี่เนี่ยไม่ให้ดูก่อนเลยไงเนี่ยเออ
อันนี้ไงนี่ค่ะ ตรงนี้คือสวนที่พี่ดาทำเอง
สวนแบบสำหรับไว้บำบัดไอ้คนป่วย ให้คนป่วยมานั่งชมอะไรอย่างนี้
มีแค่ดอกกุหลาบไม่มีดอกอื่นเลยเหรอ
เนี่ยก็ดอกเหลืองๆนี่ไงดอกดาวเรือง
พูด <laughs> คนละอัน
นี่แล้วไอ้ต้นปลูกที่นี่
หนูขี้เกียจแล้วค่ะ ตอนนี้หนูขอว่ายน้ำไปเลยละกัน
นี่ แต่นี่แล้วก็ ทำที่กั้นด้วยนี่
ใช่ มีทำที่กันเลยเนาะ แต่วันนี้หนูไม่รู้มันคืออะไร แต่ว่าหนูน่าจะไว้ตกปลา
ที่ตกปลาที่ตกปลาไปที่ไหน
มีใส่ชุด
นี่ไป
อันนี้คือไม้ต้นไม้ที่หนูปลูกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เห็นดีวางไว้ตรงนั้นไม่ใช่อะไรหรอก หนูจะขึ้นมาแล้วก็จะปีนขึ้นไปทางนู้น
อ่ะทางนี้ก่อนเลยมา
เอานี้ก่อนเลยแล้วกัน นี่คือโรงเตาเผานะคะ นี่คือลาวา เอ้า เข้าไปเลยเหรอ
นี่
อันนี้เผาเต็มเพียบ อันนี้ก็ชั้นข้างบนไม่มีอะไรหรอก ข้างล่างนี่มีนี่ ข้างล่างอ่ะ
อืมใส่กระจกตรงนั้นไป
ใช่
แล้วไปนี่เอาเลยข้างหน้าเรานี่เลย
พี่ดาช่วยหนูด้วย หนูติดเยอะมากเลย
นะ
มาเข้ามา
เออ
เปิด อันนี้คืออะไรอ่ะ
ที่เอ็นชาร์จ
ใช่ สามารถแอบได้ด้วยนะ แอบตรงนี้เนี่ย แต่มันแอบไม่เป็นอ่ะ หนูแอบไม่ได้
มันขึ้นไม่ได้
ใช่ อ่า ขึ้นมาข้างบนเลยนะคะ นี่คือห้องเก็บของ มันยังมีชั้นอีกชั้นหนึ่งด้วยนะ
เฮ้ยไหนไปดิ
ผม นี่ค่ะ
นี่ใครสร้าง
พี่ทัศน์เหมือนเดิม
<laughs>
นี่ที่หนูเราที่หนูเล่นปักเกลือค่ะ ปักกัวปักเดียว
ไอ้นี่สุดท้ายเพิ่งสร้างเสร็จสุดๆร้อนๆเลย
เดี๋ยววันนี้เราจะมาตกแต่งแล้วกัน
จัดไป
เอ้ยหนู
นี่
หนูวิ่งไม่ได้
เอ็งหิวไง
นี่ไง เลยค่ะ
เอ็งมีอาหารกินไหมล่ะ
อาหาร
นี่เอา เล่นยังไงให้ไม่เตรียมอาหาร นี่
สวัสดีค่ะเห็นไหม
นี่นี่ปลาตกได้นี่ไป
นี่
นี่นี่คือแบบว่า
เขาเรียก
โดม
โดม
เอาแบบว่านี่แบบว่ามีเก้าอี้นั่งอะไรเงี้ยแบบว่า
ไอชิงชิงชิงป้า
คล้ายๆสวนสาธารณะจะมีตรงกลางตรงนี้เดี๋ยวไม่รู้จะทำอะไร
อืมหนูคิดว่า
เดี๋ยวแม่จะทำเป็นไอ้นั่นไม่ไม่บอกดีกว่าเอาไว้เป็นวันสำคัญวันสำคัญนะเดี๋ยวค่อยมาแต่ง
ตกแต่ง
วันวาเลนไทน์ก็เป็นรูปหัวใจ
มาตกแต่งในวันนี้ดีไหม
วันคริสต์มาสก็เป็นต้นซานตาคลอสต้นต้นไอ้นั่น
ต้นคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาสเออมาอย่างแรกก็ตกแต่งก่อนเลยมา
อย่างแรกเราก็ไปหาอุปกรณ์นะแต่ว่าหนูได้ไม้มาเยอะแล้วเย้
จะมีของพร้อมแล้ว
พร้อม เดี๋ยวหนูเอาไม้ก่อนละกัน
เองจะตกแต่งยังไง
หนูคิดมั่วเลยค่ะตอนเนี้ยมั่วเลยพี่ทัศน์มั่วเลยตอนนี้มั่วเลย ไม่ต้องห่วงมั่วเลยพี่ทัศน์ต้องมั่วเลยตอนเนี้ย
มั่วทำไมอ่ะ
ไม่ตกแต่งเผื่อมั่วไปอยู่มันก็สวยเองนั่นแหละ
นี่
ทุกคนหนูคิดว่าอยากให้มันเป็นแบบเนี้ย
แบบไหนว่าไงว่ามา
แบบจะมีเขาเรียกว่าบ่อน้ำใช่ไหมอะบ่อน้ำธารณะ
ทำทำไม
ทำ ทำนานะ
ทำทำไมบ่อน้ำ
ก็เนี่ยมันสวนสาธารณะไม่ใช่หรอ
สวนสาธารณะที่ไหนเขาเล่นน้ำกัน
ไม่ใช่
บ่อน้ำพุ
เออ
บ่อน้ำ
หนูพูดผิด
เออก็ทำสิเอา
เออหนูไม่มี
ก็ไปหาสิ
ขอฝากไปนั้นให้พี่ทันนะ
อะไร
ไอ้นั้นอะ
อะไร
ไอ้ที่มันเปิดปิดอะ
อะไรเปิดปิดอะไรประตู ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตัวนี้ไม่มีประตูตรงเนี้ย
ไม่ใช่คนละอัน
คืออะไร
เขาเรียกว่าอะไรอะเดี๋ยวหนูนับก่อนแล้วกัน เอาแบบมาแปะแปะ
ไม่ไปแปะคืออะไร นี่ให้เองจะทำ
ดูดู ขอดูก่อน
เองทำก็ต้องทำประมาณนี้ นี่
เย้
ไหน
เนี่ย
อ๋อโอเค
เอาไหม
เอาดิ
แต่คือสีเขียวยังไม่ลามพอเลยเนาะ
เออ
สีเขียวยังไม่ลามพอเลย
เอ๊ะมันไม่ใช่อย่างนี้นี่หว่า
ทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะ ทำไมมันไม่มีตรงกลางอ่ะหนูลืมไปนี่หน่อย เดี๋ยวมันจะมีข้างเดียว เฮ้ยหนูคะมาแปลกถูกต้องด้วยพี่ทัศน์อ่ะ วู้วู้ วู้ เป็นไร
เองทำไง นี่ ชึบชึบ
จิบจิบ
เจ็บแล้วก็มีน้ำตกลงมา
น้ำพุ แล้วเราก็ปีนน้ำขึ้นไปแล้วเราก็ เราก็เป็นสาวมารี คือไม่ถูกอะ
แต่เองไปเอาโน่นไป
อะไร
เอากระถางมาตักน้ำ
บ้านหนูยังมีเหล็กอยู่
ไปครับดิ
บ้านหนูขโมยเหล็กมาบ้านเก่าขโมยมา ใช้สามบล็อก
ใช้คำว่าขโมยมันจะดูโหดร้ายต้องใช้แบบว่าช่วยกัน แบบว่าไปหยิบไปยืมมาหยิบยืมมา
ไม่เอามา เอามา
เออ
งั้นเราคือคนดีแต่ไม่ดีสักเท่าไหร่
ยังไงเฮ้ย
<laughs> คนดีแต่ไม่ดีไง ก็บางทีเราก็ทำเรื่องคนอื่นลงไงอันนี้เราก็เสียใจ
เป็นคนโหดร้าย
เอาไปตั้งของสองอันเลยแล้วกันเพราะมันไม่จำกัด เราเป็นคนที่
ชึบ ชึบนี่อย่างงี้
โหดร้าย
ชึบ
สุดๆในโลก
ชึบ
เมื่อไหร่กูจะทำเสร็จ ผมเตรียมถังน้ำรอแล้วนะเทมเอาใบไม้มาด้วย
อ่ะ เอ็งก็เอาใบไม้ไปตกแต่งก่อนสิ
ใบไม้ให้ไหมครับ หนูกำลังคิดอยู่ไง
เดี๋ยวเอาไปทัดแต่งเองอีกอะ จะทำอะไรเนี่ย มาทำไมตรงนี้อะ
ก็วางให้ ตรงเนี้ยแล้วก็วางตรงนี้
เดี๋ยวแบบนี้มีที่นั่งงี้ อะไรก็ใบไม้อยู่อยู่ข้างๆหรือยังไง ฮะจะจะสื่อยังไงมาทิ้งใบไม้มาอยู่ใบไม้มาพี่ท่านนี่มา
ค่าไฟค่าไฟหนูจะอุ้ยหนูมี ไฟพอดี เดี๋ยวหนูเป็นคนจัดให้
อ่ะเลยไม่ไปเทน้ำไงนะ เชฟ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 นี่เก้าอี้เก้าอี้ เชฟเชฟเชฟ
เราต้องวางจากด้านบนอ่ะ
เชฟ ก็ขึ้นสิ ไม่มีอะไรต่อขึ้นไปไงล่ะ
ไม่มี
เออ
อ๋อเราเป็นคนจนอย่าลืมสิ
เป็นคนจนไง
เออเราก็ต้องทำตัวจนๆหน่อย เราไม่มีอาหารกินเด้อ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่หาเองนะเนี่ยอันนี้ไม่มีอาหารกินนะอันนี้ไม่หาเอง อันนี้ไม่เกี่ยว
เกี่ยว
ใบไม้หมดแล้ววัน
ฮะ เออ
อะไรเนี่ย น้ำท่วมหมดละ
เออเริ่มมีเริ่มมี
น้ำท่วมไปหมดแล้ว น้ำท่วมไปหมดแล้ววัน
จะไม่ใช่ชื่อหวานซะหน่อย
ชื่ออะไร
ชื่อ
ชื่อ
ตื่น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 
มีลุ้นด้วยนะ
ต้องมีลุ้นก่อนตื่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 น
เออกว่าจะลุ้นพิทัศน์ไปตัด
ตื่น
ใบไม้บ้านเองดีกว่าวะ
ตื่นตื่นตื่น
ต้นไม้บ้านเองจะเป็นโล้นแล้วต้นไม้โล้น
ตื่นตื่นไปหาตัดต้นมันด้วย
ไม่ตัดตัดไว้เราทิ้งต้นไว้อะตัดแต่ใบพอ
ตื่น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 
โอ้ยมีแต่ต้นไม้ขาวเลยอ่ะ มันใบไม้มันมันใบไม้อันเดียวกันปะวะ
ไม่อันเดียว
ไม่อันเดียวกันดิใบไม้คนละสีเลย หรือตัดใบไม้บ้านเองดีกว่า <laughs> นี
ต้นฉันมันสวยงามอยู่แล้วคุณมาทำให้มันย่ำแย่กว่าเดิม
่ <laughs> สวยงามก็พูด
สวยไปธรรมดา
<laughs>
<laughs> ฉันน่ะคือคนรวยแต่เธอคือคนจน
เปลี่ยนเป็นคนรวยแล้วไง
ใช่ฉันน่ะ
คนรวยไม่มีอะไรกินแล้วนะ
มีสิ
เมื่อกี้มาขอคนจนกินอยู่เลย
นี่ไง นี่ไงอาหาร
นี่ฉันมีปลาตั้ง หกสิบสามตัว
อุ๊ย ขอเราเป็นแฟนว่าเราคนจน
แปลงร่าง แปลงร่างได้ด้วยไง
<laughs> จน
นี่ต่อไปก็อะไรนี่มีมีปุ๋ยมามานั่นไหมให้มันมีดอกอะไรเงี้ย แม่ก็ไปหาทุบดอกไม้มาใส่ดีกว่าเนาะ
ไม่มี งั้นเดี๋ยวหนูขอหลับก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวหาไปหาทุบดอกไม้แถว นั่นแหละ
หนูจะเล่นเป็นคนขี้เกียจ
แหมเอ้ยไม่ช่วยพิทัศน์ทำอ่ะไอ้ทัศน์ทำอยู่คนเดียวทุกวัน ดูนะเขาดูดูเนี่ยดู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 คนขี้เกียจอ่ะ
<laughs>
มันก็จะเป็นอย่างงี้ เดี๋ยวมี
มี
กระดูกไหมนะ
มีกระดูกไหมนะ เดี๋ยวหนูเอาดอกบอลชอยมาให้
กระดูกไหมนะ กระดูกไม่มีว่ะ เฮ้ยทำเป็นเล่นไม่มีกระดูกได้ไงวะ
มีสิ ก็คนไปฆ่ามา
ใครฆ่ามา
พี่ทันไง
เฮ้ยมันไม่มีกระดูกกระดูกหายไปไหนอะ
ก็พี่ชัดอะ
นี่บอกใช้หมดแล้ว
พี่ชัดใช้ยังไม่หมดเลยพี่ชัดยังไม่เคยใช้ด้วย
น่าจะไม่เคยใช้แล้วก็ใช้ทำข้าวไง
ไม่
โอ้โหแถวนี้แหลกมากสัตว์เยอะเกิน
จริงเหรอ
ไม่ได้แหลกมากหรอก กระตุกนิดๆหน่อยๆเออ
แต่สำหรับพิทัศน์นะ แต่คนอื่นเนาะเครื่องดับ เครื่องค้างไปทีเดียว
สำหรับเราคนเดียวเลยสำหรับคนอื่นเขาโทรศัพท์ดีกันหมดอะวันน้อยกว่านั้นนะ ถ้าอยู่บ้านเอง
โหไปด้วย
<laughs>
เราต้องพกผ้า เราต้องพกผ้าหาอาหารหน่อย
นอนรอแล้วนะนอนรอแล้วนะ
นอนแล้วเหรอเราก็นอนกิ้งรอเลยสิ
อะไรอะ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 
นอนเกิน
ช่างมันตอนนี้ยังแบบว่าไม่ต้องนั่นแล้วกัน หาตัดดอกไม้อย่างเดียวก็พอ อืม creeper เว้ย
ชาปากเป็นเลือด เพราะว่าเมื่อคืนหนูโกเสียงดังไปหน่อย ใช่ไหมทุกคน โกเสียงดังไหม อย่าพูดว่าไม่เสียงดังนะ ขอขอร้อง
ทำไมพูดไม่เสียงดังแล้วเป็นไร
ไม่ไม่ไม่โกนหนูว่าโกนที่หนูโกนเมื่อคืนเนี่ย
กระโดดแบบ ผ่าน creeper แบบเฉียดฉิวอะ
แบบเนี้ยเหรอดูนะ
ชุบ
พี่ท้าดูเนี่ยนะ
ไอ้ creeper
ไหนไอ้ creeper อยู่ไหน โอ้โหพี่ท้าพี่ท้าหนูหนูไม่มีธนูมีท้าเก่งจุงอะ
ปัง ปัง ก็พี่ทัศน์เข้ามาเล่นทุกวันเนี่ยไปตอนคืนพี่ทัศน์ก็ฟาร์มคนเดียว
ไม่ใช่ไงหนูไม่หนูไม่ได้เล่น map พี่ทัศน์หนูไม่ได้มี map ของตัวเอง
<laughs>
เสียใจเฉย
นี่ทุบดอกไม้ใส่
ฉันทำไมฉันต้องมาเป็นคนเจอเลย
ชึบ ชึบ ชึบเป็นไง
ฉันต้องเปิดเป็นคนรวย
เป็นไงโอ้โหทุบหนึ่งได้สอง ฮึบ
จริงไหมท้าเด้อ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
แม่หนูก็เป็นแบบนั้นแหละ
ชึบชึบชึบ ชึบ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 ทุบตึ๊ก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 
อืมดอกทีละสองทีละสอง แล้วพี่ท้าปลูกคือแล้วมันจะได้ทีแล้วมันจะเพิ่มยังไง
ก็นี่ไง สิบเจ็ดต้นแล้วเนี่ยทีนี้พอละเยอะแล้ว
เงียบเลยทุกคนเงียบเร็ว
เงียบทำไมอ่ะ
ต้องเงียบ
เงียบทำไม
เงียบ
เงียบทำไม
อึ้ง
โอ้ย คนอื่นเขารู้มาแล้วแหละไม่ใช่เองไอ้วัน เอ้ยมาแล้วก็ใส่ดอกไม้ก่อนเลยอย่างแรกนี่ ทางเข้าครับ
ทุกคนคะ
เจ็บ เจ็บนี่แล้วก็ตรงนี้
พอหนูจะบอก
เจ็บ
นะคะคือ
เจ็บ เอ้ยปลูกอะไรตรงนี้เนี่ย
พี่ทัศน์หนูจะบอกกับทุกคนว่า
บอกว่า
ว่า
ว่า บอกว่ากดติดตามให้เราหน่อยนะ
พี่
แปลว่า
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อ้าวอะไรวะ
อันนั้นก็ถูกแล้วแต่มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องเขาใหญ่สำหรับพวกเราแต่เรามันก็เป็นเรื่องง่ายกับพวกเราแทน
อ่ะยังไงอ่ะเรื่องอะไร
คือ แมป สร้างเมืองของเราได้
อีกพูดกี่รอบปะเนี่ย
ระเบิด <laughs> เราต้องพูดแบบ ซ้ำซอยซ้ำซาก เข้าใจไหม
เฮ้ยพี่นัทว่าปลูกแบบวางที่ทั่วๆมันทุเรศอ่ะ ไม่เอาดีกว่า ปลูกแค่วางมุมๆก็พอ เนี่ยแค่วางแถวๆนี้ก็พอละ
พี่ทัศน์อ่ะ
ฮะ
หนูจะให้ทายว่าหนูว่าถืออะไรอยู่ โดยที่หนูจะหันหลังหนีพี่ทัศน์ พี่ทัศน์ก็ต้องทายอยากมอง
<laughs>
มองนะ เธอชอบมองอ่ะเธอชอบขี้โกงอ่ะ ฮะ
เจ็บ
เธอชอบขี้โกงอ่ะเธอชอบขี้โกง
เจ็บ เจ็บ เจ็บ
อ่ะ
นี่ดูฟาร์มฟาร์มดอกไม้
หนูถืออะไรอยู่พี่ทัศน์อ่ะ
ฮะ
หนูถืออะไรอยู่
ถือขวาน
พี่
ถืออะไร
ดาบ ดาบจริงไหมล่ะฮะ
นี่ครับ ปลูกปลูก
หนูถืออะไรอยู่
ปลูก ถือ pickaxe
พี่ เหมือนเดิมที่พี่ทัศน์เคยพูดอ่ะ ขวาน
เชฟเชฟ เชฟเชฟ
หนูถืออะไร
ถือไม้
ไม้หนูไม้หนูเอาไว้ในตัวจ้าคือไก่จ้าเอาไปกิน
เชฟนี่มาดู แค่นี้แหละก็แบบโอ้โหก็สวยแล้วอ่ะเดี๋ยว
งั้นงั้นเรา เฮ้ย
อะไรงั้นเราอะไร เดี๋ยวปลูกต้นไม้หน่อย
ถ้าเราจบคลิปตอนนี้มันจะเร็วเกินไปปะ เราต้องมีอะไรสนุกสนุก
มีอะไรอะให้ทำอะทำอะไร
ตอนนี้มันก็แบบเขาเรียกว่าสั้นเกินไปอ่ะที่เราทำอ่ะ
นี่เอ้ยเขาดูโอ้โห
ไม่มีภารกิจอื่นภารกิจอื่นเลยเหรอ
สวยงามอลังตา
พี่ทายช่วยหนูด้วย
ต่อไปก็ทำอะไรดี
ไปทำอะไรดีคะทุกคนเพราะว่า คลิปเรามันยังไม่จบเพราะมันยังไม่ถึงเวลาจบ
ทำสะพานข้ามดีกว่ามั้ง เอ้ยไม่เอาดีกว่า ไปไหนดีวะ
ตอน นั้น แบมบาดา
ทำฟาร์มข้าวดีกว่าไหมฟาร์มข้าวหน่อยเดียวเอง
อืม ความข้าวของหนู มันก็มีอยู่แล้วมันจะหายไป เพราะว่าหนูเหยียบมันตาย
ดินนะดินยังหมดยังวัน ดินยังหมดยัง
ดินหนูเก็บไว้ในบ้านนะหน่อยเดียวเอง
หมดแล้วไง
ยังไม่หมด ไปหน่อยเดียว เดียวหรือไม่หน่อย
มีกี่กอง มีกี่กอง
สองกอง
สองกองเหรอ ทำได้นิดหน่อย แล้วทำตรงไหนอ่ะ
เรามีสิบสามอาริดอะ มีสิบสาม
แล้วทำตรงไหน
ไม่รู้จะทำอะไร
ฟาร์มข้าวไง ฟาร์มข้าวไงฟาร์มข้าว
งั้นหนูนำเสนออันนี้เลย หนูชอบนำเสนอก่อนทุกทีเพราะหนูเป็นคนที่ชอบทำทำทำ
อะไรอะอะไรจะพูดอะไร อะไรอะไรอะไรเป็นไรเป็นไรเป็นไร
<laughs>
นี่
ข้างๆบ้านดิข้างๆบ้านมีดาดา
ตรงเนี้ยเหรอโล่งๆเนี้ยนะ
ข้างหรือว่าข้างๆบ้านหนู
เนี่ยเหรอ ก็ได้ตรงเนี้ยก็ได้
แต่ว่าย้ายดีหรือไม่ย้าย
นี่ไงทำตรงนี้ไง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เดี๋ยวหนูมาเด้อหนูไปไอ้นั่นก่อน
เจ็ด บวกหนึ่ง แปดนี่ ใช่เหรอวะ เก้าอ่ะ แถมให้เอฟเอฟ เอฟเอฟ เดี๋ยวดิมามาใส่ดินนี่มาปลูกมาวางดินเนี่ย เนี่ย ไปไปใส่
แกโดนฉัน
ระวังดินแล้วก็เว้นตรงกลางด้วยนะ
ลูกกระจับ
เนี่ยเว้นตรงนี้
ลูกกระจับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า เว้นตรงนั้น
One,
ตรงเนี้ยห้ามวางเนี่ยแถวเนี้ยยาวไปเลย
three,
เออคือไอ้วางงั้นไปวางไปวางไปลูกน้อย
three, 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 three.
เออลูกน้องดีดีดีทำดีทำดีไปทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆลูกน้องทำไปเรื่อย
เธอนั่นแหละลูกน้องฉัน ลูกน้องมาช่วยกันวางสิ
ๆดีมากลูกน้อง
เธอนั่นแหละลูกพี่
เออก็ใช่ไงลูกพี่ไงฉันนั่นคือลูกพี่แก
ชาแกกูแค่เป็นพี่ชาย เฉย
ฉันน่ะเป็นลูกพี่แก แกมันคือลูกน้อง
ฉันไม่ใช่ลูกน้องแต่ฉันคือลูกขุนทอง
อะไรอ่ะ
ลูกขุนทองน้อง
<laughs> เก็บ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  เร็วๆช้าช้าลีลา โอ้ช้าช้าลีลา
ฉันไม่ได้ทำ
เก็บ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  ไปทำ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 ไป
ฉันจะเกลียดหินหน้า
เอ็งเอาเอ็งเอานี่ดินโยนดินไปไปทัดดูดิ
แบบแบบ
เดี๋ยวทัดปูด้วย เอ็งมันช้าเกินไป ไม่ทันการวิทัศน์
พิทัศน์อ่ะ มัน เร็วเกินไป
ฮะผิดอะไรวะ เออปูเร็วดีแล้วอะ
ไม่ดี สำหรับหนูไม่แน่ เพราะว่ามันจะเสียสมาธิ
ชึบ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  มาที่เองเลยไม่ใช่แต่วิธีวิทัศน์ ชึบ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 นี่ปุ๊บ
ตรงกลางห้าม ห้ามขุด
ห้ามวางดินเออ
ทำไมอ่ะ
จะให้เป็นน้ำไง ชึบ
ขุดเอาขึ้นนะ เหนื่อยเนี่ย
เนี่ยแป๊บเดียววิทัศน์เท่าเองนะวัน
เราไปไหนต่อดีอะ
ก็ตกไปเรื่อยๆไง
จนกว่าจะถึงหมู่เกาะนู้นน่ะเหรอ
เออ เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บเอา เอาผิดอีกแล้ว เจ็บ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 
ดินหมด
หมดแล้ว โอ้ดินพิทัศน์ยังได้เยอะกว่าเองอีก ไม่เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลย ต่อไปก็ ดินหมดดินหมดก็ต้องไปหาดินใช่ไหม
ใช่แต่เราไม่ไง
อ่าเองขี้เกียจไงเองไม่ไปอ่ะ
ไม่ใช่เรามีดินส่วนตัว
ดินส่วนตัวอะไรกัน
อืม ดินอัตโนมัติ
ดินอัตโนมัติ ไปนี่ทุบข้าวก่อน
พี่คะ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
เราขอตายก่อนนะ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บเขาตายทำไม
ลาก่อย ฮะ
ตายทำไม
ที่ฉันน่ะมีชีวิตแค่หนึ่งชีวิตเธอมีหลายชีวิต
เกี่ยวอะไร
ฉันอยากฉันอยากเกิดใหม่กลายเป็นมัว
เออแปลกเว้ย เป็นคนอยู่ดีๆไม่เป็นอยากเกิดไปเป็นงัว
ไม่ไม่ฉันอยากเกิดใหม่กลายเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่คนที่ ที่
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 ที่อะไรล่ะ เออที่อยู่กันอะไรเราก็ลุ้นตั้งนาน
ที่มีคนชอบแกล้ง
ใครแกล้งเธอ ใครแกล้ง ลองบอกมาสิ
แกนั่นแหละ
ฉันไม่เคยแกล้งเธอเลยนะวัน
เธอจะฆ่าฉันตาย
เอาสิฉันมีมีดเหมือนกันนะ
ฆ่าฉันตายตัวเอง
ฉันจะช่วยมาหาฉันนี่เดี๋ยวฉันจะฆ่าให้
หนูตายแล้ว ตายเป็นวัวเถอะ
ตายแล้วไง
แล้วมันเกิดใหม่กลายเป็นวัว
เจ็บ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 โอ้ย
มา มา มา
แต่ บ้าเลยฮะ เนี่ยมาครับพอนี้แค่นี้กัน
มา มา
เจ็บ เฮ้ยระวังเจอซอมบี้สเก ตรง skeleton ตีนะเว้ย เออเออตายรอบนี้ของหายไปพี่ทัศน์ไม่ช่วยหานะ เอฟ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 นี่เสร็จแล้วก็ดู
ไปทางมี creeper
ไปคนดูงั้นก็นอนดีกว่า
ไปเพื่อนหนี creeper เดี๋ยวคืนมาเดี๋ยวกลางคืนนะคะเดี๋ยวหนูจะเล่นเย้ วันนี้คือ เจอสัตว์ประหลาด
ไป นี่
เราก็เป็นหมวด
เสร็จแล้วอันนี้ฟาร์ม ก็เดี๋ยวดินหมดแล้วเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มนอกรอบเอาที่หลังเอาดินมาใส่
ม
ชุบนี่นี่นี่ดูบอกเทพดูบอกเทพ
ม
จุ๊บ
เดียว
จุ๊บนี่นี่นี่ไง ยิงโดนด้วยนั่นน่ะ เก่งจัด ไหนวะอยู่ไหนวะ
มันหมดแล้วแหละจัด
ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ งั้นคนดูสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบ
เราลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคร
กดแชร์ ไม่มีสับตะไคัร้
บ อะไร
ไม่มีสับตะไคร้
กดติดตามกันก็ได้เอา
ไม่มีกดติดตาม
กดติดตามให้เราด้วยนะครับบ๊ายบาย
ไม่มี